เพราะฉะนั้นในแง่นี้นะครับ โดยทั่วไปเนี่ย ตามหลักสากล เขาก็พิสูจน์แล้วว่าวิธีการที่จะบริหารประเทศให้ดีที่สุดนะครับ ก็คือจะต้องให้นโยบายการเงินเนี่ยอย่างน้อยปราศจากอิทธิพลทางการเมือง
อืม
ถามว่าทำไมก็เพราะว่าเขากลัวว่า แม้ว่าท่านจะได้เสียงนะครับ จากภาคประชาชนมานะครับ ท่านได้รับการเลือกตั้งเข้ามา แต่ก็มีความเสี่ยงที่รัฐบาลอาจจะมองภาพแต่ระยะสั้น อย่างของไทยบทเรียนที่สำคัญนะครับ
อืม
ในอดีตก็อาจจะเป็นช่วงของ วิกฤตเศรษฐกิจต้มยำกุ้ง
อืม
นะครับ ที่เราเคยมีการ เพกหรือกำหนดค่าเงินอัตราแลกเปลี่ยนคงที่จนถูกการโจมตีค่าเงิน นะครับ แล้วก็นำไปสู่ประเด็นปัญหาผลพวงที่ตามมาต่อเศรษฐกิจในวงกว้าง
ค่ะ
งั้นบทเรียนดังกล่าวนะครับ รวมทั้งบทเรียนจากต่างประเทศ ซึ่งถ้าเอาประเทศต่างๆมาดูนะครับ เทียบประเทศระหว่างประเทศที่มี ธนาคารกลางที่เป็นมีความเป็นอิสระ กับธนาคารกลางที่ถูกแทรกแซงจะพบว่าประเทศที่มีธนาคารกลางแบบมีอิสระเนี่ย
อืม
จะเป็นเสถียรภาพมากกว่า คือเงินเฟ้อต่ำกว่า การเจริญเติบโตดีกว่านะครับ ค่าเงินผันผวนน้อยกว่าเป็นต้น
ค่ะอืม
แต่ขณะเดียวกันก็ต้องปฏิเสธไม่ได้ว่าผมยอมรับว่าธนาคารแห่งประเทศไทยก็ต้องไม่ทำหน้าที่เป็นอิสระจนเกินไป ก็คือไม่ฟังเสียงประชาชนเลย ถ้ามุมมองผมในฐานะวิชาการเราก็อยากเห็นคนที่ไม่ใช่ฝ่ายการเมืองเนี่ยเข้าไปเสียแต่แรก
ค่ะ อืม
ดีกว่าที่พอมีการแต่งตั้งอะไรเข้าไปแล้ว เกิดปัญหาขึ้นมาในอนาคตเนี่ยมันจะยุ่งกันใหญ่และมันจะแก้ไขได้ยากนะครับ โดยหลักวิชาการเราอยากเห็นภาค วิชาการด้วยซ้ำที่เข้าไปมี influence เราไม่อยากให้ภาคธุรกิจก็ดี
อืม
นะครับ ภาครัฐก็ดีเข้าไปยุ่มย่ามกับองค์กรอิสระเลยครับ
ค่ะ
แต่ผมกลับมองว่าช้าแต่ชัวร์
อืม
ดีกว่าเร่งรีบแล้วไปแต่งตั้งคนที่ไม่เหมาะสมเข้าไปเนี่ยจะเกิดผลเสีย
อืม
แต่ถ้าช้าแล้วเราได้คนที่มีความเหมาะสมเข้าไปเนี่ยถือว่าความชักช้าดังกล่าวมันก็อาจจะเกิดผลที่ดีกว่าก็ได้ครับ
อืม